ค่ะ
ครับว่างแล้วบ่
ว่างแล้วค่ะ <chuckles>
โอ้โอ้
สิเอิ้นพี่รึเอิ้นจั่งใดดีค่ะ
ฮะ
สิให้นนทิยาเอิ้นพี่หรือเอิ้นจั่งใดค่ะหนูก็บ่รู้ว่า อายุส่ำใดหนูสิเอิ้นถูกหรือเอิ้นผิดจั่งสิเหมาะสมแหมค่ะเพราะว่าบ่เห็นหน้ากันเนาะค่ะเนาะ
โอ้ ผมก็อายุบ่ทันหลายดอก53เอง
อ๋อ53รุ่นคุณพี่เฮงรุ่งเรืองนี่ค่ะ
ครับ
เอิ้นพี่เนาะค่ะเนาะ
บ่ทันหลายปานใดดอกอายุก็ได้ 53เองสิเข้า54
ค่ะเอิ้นพี่เนาะค่ะเนาะ อัน แนวทางนี่เป็นความฝันหรือว่าเป็นภูมิเจ้าที่ให้คะ
ได้วางได้ก่อน
อันแนวทางอันตัวเลขอันคุณพี่นี่
อ๋อผม
สิให้เอามาลงช่องนี่เป็นความฝันหรือว่าเป็นเลขภูมิเจ้าที่ให้
เป็น ความฝันความหยังนี่ล่ะ
ความฝันความหยังถูกมาจักงวดแล้วค่ะ
ตกมาปีนี้ก็เป็นโรคไข้อยู่
ค่ะค่ะ
ยิบสวยที่หยังก็เป็นโรคไข้อยู่เรียกกันถือโหถือ2-3งวดต่อกันละ
ค่ะค่ะคุณ
เรื่อยๆพอได้สู่โควิดไป
ค่ะค่ะ
เออ
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้ มีคนมาบอกว่าเลขมันจะออกตัวเก่า
ค่ะ
แต่ว่าตัวเก่าน่ะเป็นตัวเก่าล่ะเป็นเลขเบิ้ลเด้อผมก็เลยถามว่า
ค่ะ
มันจะออกตัวเก่ามันจะออกแบบไหนออก75บ่เออ9779เห็นไหม7กับ5ละเรียกเอามันสิเบิ้ลว่าซั่น
บ่ค่ะ
คันบ่เบิ้ล55ก็77ละอะไรว่า
อ๋อ 5 5 5
ห่วย โอ้มันเป็นเลขสิเบิ้ลบ่ครับว่าซั่นเนาะ เออเลขมันสิเบิ้ลมันสิเอาเลขตัวเก่ามาเบิ้ล เออ
บ่เป็น
นั่นล่ะ
55กับ77เพิ่นว่าจั่งซี้บ่ค่ะ
แต่ตอนคนว่า ผมในความฝันถามว่า อันเลขตัวเก่าวันนี้อยู่สองตัวมันได้มันออกว่าห่างกับมี79กับ75ว่าซั่น
แม่นค่ะ
นั่นล่ะก็มีก็75ละว่าซั่นว่าแต่ว่ามันสิเป็นเลขเบิ้ล
ค่ะ
เบิ้ลจังไดล่ะบอกคักๆโลดว่าซั่นดอกมันยัง อยากกลับบ้านก็อยากกลับบ้านอยู่ว่าซั่นดอก
ค่ะค่ะ
เออกับมันเบิ้ล เบิ้ลจังไดล่ะบอกนะ
ค่ะ
มันมีสองตัวคันว่า55กับ77ซั่นเนาะเพราะว่า
อ๋อ 55กับ77
อ้าว เออเออเว้ยเรียกที่เบิ้ลบ่ซั่นนะพ่อว่าซั่นดอกเป็นผู้ชายนะเป็นผู้ชาย
ค่ะ ค่ะ
ผมก็งอกก็แหละแต่ว่าผมก็คือจัง
ค่ะ
สิบ่เคยสาจังเที่ยคือใดเด้อสาหัวเที่ยคือใดหรอก
ค่ะ
เออแต่ว่าผู้ใดเนี่ยครับในความฝันน่ะ
เพิ่นเป็นคนหรือเป็นผีคะ
แต่บ่เคยเห็นหน้าแต่ในความฝันน่ะหั้นจะเห็นในความฝันนั่นล่ะ
ค่ะเห็นฝันเห็นบ่เคยเห็นหน้า
ก็เป็นผู้ชายล่ะแต่ว่าผมงอก
ค่ะ
แต่ว่าบ่เคยเห็นหน้าว่าบ่เคยเห็นหน้าจักเที่ยดอกแต่ในความฝันน่ะ
ค่ะค่ะ
นี่มันเจ้าที่ห้องที่อยู่ก็บ่รู้จัก
ค่ะ
ไม่บอก เออ อย่าจะลืมเด้อล่ะอย่าจะลืมมันสิเบิ้ลว่าซั่น
ถ้า ค่ะ อ๋อเพิ่นว่าเลขจะ
มันจะเอาเลขตัวเก่าเบิ้ลว่าซั่นว่า
อ๋อเลขตัวเก่าเบิ้ล
แม่น
ตัวเก่าเบิ้ล
แต่ว่าบัดนี้ก็บัดเพิ่นสิไปอีหลีนั่นว่า เอออีกตัวหนึงเดี๋ยวสิบอกอีกตัวหนึงว่าซั่นก่อนเพิ่นสิไปแม่นหยังล่ะพ่อว่าซั่น
ค่ะ
อัน 59ว่าซั่น
59
59
ค่ะ
559หรือบนหรือล่าง59หรือบนล่างที่
59บน
แต่ว่าข้างล่างเรียกเบิ้ลเด้อว่าซั่น
อ๋อ ข้างล่างเลขเบิ้ล
ผมก็เลยถามมาในความฝันฝันแบบเป็นตุ๊เป็นเต่าเลยเด้
ค่ะค่ะ
ฝันแบบยาวเลย
ค่ะ
ฝันแบบเป็นตุ๊เป็นเต่าได้เว้ากับเพิ่นนั่นคือจังเพิ่นยางออกจากเข้าไปแต่ยางไปใกล้เจอแล้วคือจังผมหันหน้ามาไปเบิ่งหันไปบาดนี้บ่เห็นเพิ่นเนี่ย
ค่ะ อ๋อเพิ่นหายไปเลย
ว่าที่จะไปไสเร็วแท้ว่าซั่นดอกยางไปบ่หัน
อ๋อ แสดงว่าเพิ่นเป็นภูมิเจ้าที่
เพิ่นก็เลยแล่นนำก้นไปถาม แล่นนำก้นสิไปถามอีกสิเว้ากับเพิ่นอีกบ่เห็นแล้วบ่ไปไส
ค่ะ
ว่าจังได๋สิเป็นจังซี่เนาะว่าซั่นดอก
ค่ะ
แต่มันจังงวดที่ผ่านมามันแม่นล้วนแล้ว คนรู้จักกันอยู่บ้านนั่นล่ะถามกันได้งวดก่อนเนาะเว้าความฝันงวดก่อนให้ฟังเนาะ
งวดที่ ค่ะ ค่ะค่ะ
ฝันว่าโอ้ยเฮามาบ่ทันว่าซั่นดอกแถวเลขออกเท่าไหร่ว่า เลขออกข้างบนนั่นออก75ว่าซั่น
ค่ะ
ข้างล่างนั่น79ว่าซั่นว่า
ป๊าดบอกเป็นโตเป็นตนเลยเนาะ
โอ้ย ผมก็เลยใส่เอาซะ
<chuckles> พ่อได้หลายปานใดคุณพี่ได้หลายปานใดคะนี่ค่ะ
โอ้ได้ หลายเติบอยู่แสนกว่าบาทนี่ล่ะ
<chuckles> ได้หลายเติบอยู่นะคะ โอ้โฮ
แต่ว่าผมมาเน้น57เนี่ย
ค่ะค่ะ
ซื้อ57หลาย
ถ้าเป็นการรบกวนนนทิยาถามว่า อั่นคุณพี่ชื่อว่าอิหยังค่ะ
คันมันได้ 79 นำมันคืออยู่แต่ว่า79แล้วเขาเจ้าบ่ขาย เขาเจ้าบ่ขายเลยบัดนี้เจ้าหนึ่งขายอยู่จ่ายครึ่งหนึ่งว่าซั่น
ค่ะมันเป็นเลขอั้น ค่ะ
ว่าจ่ายครึ่งหนึ่งก็เลย บ่ซื้อนะ
ค่ะ
ผมก็เลยบ่มักก็จ่ายครึ่งหนึ่งเอาเปรียบกันโพดเจ้ามือว่าซั่นดอกจะได้เบี้ยเพิ่นก็จ่ายบ่เต็มเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นั่นล่ะ นั่นล่ะก็เลยเฮ็ดกันล่ะ
ก็เลยได้แต่บนบ่ค่ะงวดที่ผ่านมา
ฮะ
งวดที่ผ่านมาก็เลยได้แต่บน
ก็เลยได้ แต่บน75นั่นล่ะ
ค่ะค่ะ ถ้าเป็นการรบอยู่ร้อยเอ็ดแม่นบ่ค่ะ
นั่นล่ะ อยู่กรุงเทพ
อ๋ออยู่กรุงเทพ
อยู่กรุงเทพแต่ว่าจะกลับบ้านเฮามันบ่ได้ไป
บ่ได้กลับคันกลับมาเพิ่นก็กักตัวเนาะค่ะเนาะ
แล้วเพิ่นจะว่าไปฮอดก็เพิ่นก็กักตัวอีก
ค่ะอยู่กรุงเทพ
ว่าสิว่าซั่นดอก
เป็นคนร้อยเอ็ดนะคะเนาะอยู่บ้านเกิดอยู่ร้อยเอ็ดแต่ว่าตอนนี้ทำงานอยู่กรุงเทพ
แม่น ผมก็ อยู่ร้อยเอ็ดพุ่นล่ะ
ถ้าเป็น
เรียกเพิ่นเด้อเพิ่นข้างล่างว่าซั่น
ค่ะ อ๋อเพิ่นว่าเลขสิเบิ้ลข้างล่าง
นี่แหละสำคัญจะว่าถามเพิ่นว่ามันสิเบิ่นตัวใดเพิ่น คันบ่เบิ่นนั่น77ก็สิ55เจ้าก็ ผมในความฝันอยากถามว่าจะเบิ่นตัวใดสิซื้อตัวใดเบิ่นตัวใดจังซี่นะ เพิ่นก็ว่าคันบ่เบิ่น77ก็55ตัวเขาว่า
ค่ะ อ๋อบ่
เพิ่นว่าสองอย่างจังซี่นะ
ค่ะ แต่ว่าข้างบนเพิ่นว่า59เนาะค่ะเนาะ
อัน59เดี๋ยวซ่อนเพิ่นสิไปว่าเลขข้างบน59ว่าซั่น
อ๋อเพิ่นสิไปเพิ่นว่าข้างบน 59
มันจะถือสามตัวหาใจเอาว่าซั่น มันแล้วนี่กัน ไปเอาไปขอเพิ่นมาให้กันละว่าซั่นมาในความฝัน
ค่ะ
เล่าว่าเราไปขอเขาเจ้ามาคือกัน
ค่ะ
ไปขอหวยมาคือกัน
ค่ะ
ก็บ่รู้ว่าเป็นผีเป็นหยังดอกในความฝันก็บ่ว่าเราเป็นผีแต่ว่าเจ้าบ่รู้ว่าเป็นผู้ใดจังซี่
เพิ่นเว้าแล้วเพิ่นย่างแป๊บเดียวเพิ่นหายไปเลยมีแต่ภูมิเจ้าที่ล่ะค่ะ
ยืนรอกับผมโดนเจิบแล้วมันก็ย่างไป
ค่ะ ค่ะ
ย่างไปบ่ย่างกันกับผมเนี่ย
ค่ะ
หายไปเลย
ค่ะ
หายไปเลยสินะ
ค่ะ
จะเป็นจังได
เพิ่นเป็นภูมิเจ้าที่
นะครับ เมื่อคืนก็บ่มาฝันบ่ฝันอีกเด้อฝันเมื่อคืนก่อนนะ
อ๋อฝันตั้งแต่ต่องวดพู้นบ่ค่ะ
ว่าภาพเรียกฝันนี่แหละเลขออกมาแล้วก็มาฝันต่อมานี่ละ
อ๋อต่องวดแต่เลขออกใหม่ๆพู้นเนาะค่ะเนาะ ส่วนมากคุณพี่ฝันต่องวดจั่งซี้มักจะแม่นแม่นบ่คะ
กับงวดมันก็ฝันต่องวดแล้วว่าคันก็ได้
อ๋อฝันต่องวดที่ทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะงวดที่ผ่านมาน่ะค่ะ ฝัน
คือเมื่อก่อนล่ะถามเขาเจ้าว่าเลขออกตัวใดมันฟังบ่ได้ฟังเลขออกตัวใดคือจังมาตนานะคือจังมาตนา
ค่ะค่ะค่ะ
ว่าจะมาฟังเลขแล้วฟังบ่ทัน
ค่ะ
ก็เลยมาถามเขาเลขออกตัวใด
ค่ะ
ทางยายแจ๋ว ว่าเลขข้างบนออก75ว่าซั่น
ค่ะ
บัดนี้ข้างบนออกตัวใด
อ๋อข้างล่าง
ข้างบนนั่นเขาบ่ทันได้บอกว่ามีพ่อใหญ่หนึ่งนั่นเราบอกข้างล่างนั่นออก79ว่าซั่นแต่ว่าพ่อใหญ่นั่นเราตายแล้วล่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าผู้ที่บอกนั่น ผู้ที่บอกก่อนนั่น บ่ทันตาย
ค่ะ
คนอยู่บ้านนั่นล่ะอยู่บ้านทั้งสองคนนั่นล่ะแต่พ่อใหญ่นั่นเราตายแล้ว
ค่ะ
เราตายแล้วเราว่าข้างล่างมันออก79
ค่ะ
แต่ว่าผู้บ่ทันตายบอกอัน75
ค่ะ
โอ้มันก็ช่างแม่นคักแม่นแน่มันมาสืบกับเลขต่างเขานำกันซั่นตัว
ค่ะ
แต่คันมันได้เชิงล่างเชิงบนก็สิไข่อยู่
ค่ะ
มันนั่งบ่ได้ฝันได้แม่นๆเต็มๆได้3ตัวจักเทื่อดอกมีแต่2ตัวนี่ก็
สองโตก็พอแล้วค่ะว่าแต่มันถูกเนาะค่ะเนาะแบ่งปันกันช่วงโควิดก็นนทิยาก็ขอขอบคุณคุณพี่หลายๆที่แบ่งปันกันเนาะค่ะเนาะช่วงโควิดช่วยเพื่อนมนุษย์นำกันเนาะค่ะ
แม่น แม่น นั่นล่ะ คือจังอัน คือจังว่ามันออกกันไอ้50เนาะ
ค่ะ
เรียกว่า50น่ะก็ฝันได้50เด้
ค่ะ
ฝันนั่นฝันได้70
70
ฝันได้ 7007ผมก็เลยถามว่าจะถือ3ตัวเอาหยังใส่7007น่ะ
ค่ะ ค่ะ
มี1กับ5มี1กับ5เรียกใช้เอามักตัวใดพุ่นน่ะ
ค่ะ
ผมเลยมาเรียกเอา1ใส่มัก1แง่งมันบัดออก570นั่นแหละอัน
ค่ะ750ค่ะ 750
750โอ้ยว่าซั่นหรอ
<chuckles>
ผมว่าเนี่ยมันมีหนึ่งกับหามักสองมักเลขสองตัวนี่มักตัวใดก็เอาใส่โลดซะนะว่า
ค่ะ
เลยตัดสินใจเอาหนึ่งใส่เลยซื้อ เลยตัดสินใจเอาหนึ่งใส่107ซะนะมาบ่ออกไอ้750บ่
ค่ะค่ะมันออก 750
เออนั่นล่ะเอ้ยว่าซั่นเนาะ
แต่ว่างวดนี้นี่เพิ่นให้คุณพี่
เออ
59นี่มันเป็นบนแต่ว่าอันหลักร้อยเพิ่นบ่ให้แม่นบ่คะ
เออบ่ให้
ค่ะแต่ว่านนทิยาก็สิลง
คืองวดที่ผ่านมาเว้าเรื่องงวดที่ผ่านมาให้ฟัง
นนทิยาก็สิลงคลิปว่าเป็นเลขภูมิเจ้าที่หรือว่าเลขผีบอกจั่ง
คันจะซื้อสามงวดแรกก็บ่ออกซื้องวดสองบอกผมบ่ซื้องวดเดียวออกจ่อยโอ้ยสองสาม
23 ลาง
จะได้หลาย
ค่ะค่ะ
เอาซ้ำนี่ก็เนาะผมมีธุระแป๊บนึง
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ครับครับผมครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะแอดมินก็สิสรุปเลยนะคะเลขผีบอกข้างล่างเพิ่นให้55กับ77เพิ่นว่าเลขงวดนี้จะเบิ้ลล่างนะคะแต่ว่าข้างบนเพิ่นให้59ตัวเดียวนะคะ สำหรับ FC ผู้ใจบุญเพิ่นโทรมาบอกนะคะเพิ่นว่าเพิ่นงวดที่ผ่านมานี่เพิ่นก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ค่ะก็สิได้ยินเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับ FC แล้วนะคะเพิ่นว่าเลขเป็นเลขผีบอกนะคะ พออันบอกแล้วเพิ่นก็หันหลังให้ก็หายไปเลยนะคะ55กับ77ข้างล่างข้างบนกะ59นะคะ ค่ะ ถ้าบ่อยากให้พลาดกับทั้งบนทั้งล่างไปกลับนำนะคะ เป็นตัวเลขผีบอกอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภในงวดวันที่ 16 กันยา 2564ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีถูกหวยร่ำรวยไปนำกันโชคดีสวัสดีค่ะ